ครับโค้งสุดท้ายสรุปตัวเลขจากข่าวทั้งในและต่างประเทศเรียกว่ารอบโลกเลยนั่นแหละนะ ที่แรกก็นึกว่ามันจะไม่มีแล้วแหละแต่พอเราดูมันมีประเด็นมันเห็นตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นมาอยู่ เกี่ยวกับความเป็นผู้นำของแต่ละประเทศที่มีเรื่องมีราวอยู่นะครับ จึงให้เลขหนึ่งมานำ นะ จะเป็นตัวเลขตัวไหนเดี๋ยวเอาสรุปเขียนออกมาให้ดูเลยนะครับ มีหนึ่งมี11นะ11 13 3มาจากเกี่ยวกับเรื่องของการสู้รบทหารนะครับ11เนี่ย17ผู้นำ7ก็คือ เพื่อนบ้าน ความ ลำบากยากจนของราษฎรด้วย1ตัวนี้ก็มาจากอย่างที่บอกเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ นะครับ3ก็คือการสู้รบ10ก็ให้ไปแล้วเนาะ10ให้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้12เนี่ย5นำมาจากตัวนี้5มาจากตัวนี้แหละ3ก็เอามาจากฝั่งนี้นะครับในช่วงดวงยาม97 98 99คือเลขในฝั่งนี้นะ จะเป็นตัวเลขที่ ไปได้ทั้งบนและล่าง ในกรอบนี้จะไปได้ทั้งบนและล่าง นะครับ ตัวกลับไปด้วย ถ้ามันไม่เข้าตรงๆมันก็มีโอกาสจะพลิกกลับได้เหมือนกันนะครับ9เป็นดาวของความเชื่อความเชื่อมั่น ความเชื่อของแต่ละฝ่ายแต่ละคน8ก็นั่นแหละราหูภาษีก็คือตัวนี้6ก็เศรษฐกิจ มันก็ยังพังอยู่ก็คือตัวนี้การเงินการทองก็คือตัว6ตัวนี้ มาจากข่าวนะครับ เอามาสรุปให้เป็นแนวทางทั้งบนและล่างนั่นแหละในกลุ่มนี้ ไม่รู้มันจะเข้าตัวไหน ก็มีแค่นี้ สรุปโค้งสุดท้ายตัวเลขจากข่าวนั่นเองนะครับ